เพิ่มคลังคำศัพท์ เสริมการเรียนรู้ให้ลูกรัก โดยชุดหนังสือ My First Fun Words ช่วยปูพื้นฐานการอ่าน การจดจำคำ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนอย่างสนุกสนาน
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง วันนี้กุ๋งกิ๋งจะพาทุกคนไปรู้จักกับพลังของแม่เหล็ก กุ๋งกิ๋งกับน้อยหน่ากำลังเล่นเกมตกปลาอย่างสนุกสนานค่ะ แต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้น ปลาตัวหนึ่งกลับไม่ยอมติดแม่เหล็กเหมือนตัวอื่นๆ เพราะลวดเสียบกระดาษที่ติดไว้หายไป เอ๊ะ แบบนี้จะทำยังไงดีนะ แม่เหล็กจะยังดูดปลาได้อยู่หรือเปล่า ต้องมาติดตามต่อในนิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งสนุกกับแม่เหล็กค่ะ
กุ๋งกิ๋งสนุกกับแม่เหล็ก Happy Kids เรื่อง มนฤดี ทองกลอย ภาพ นพดล กำจรไพศาล ที่โรงเรียนกุ๋งกิ๋งเริงร่าถึงช่วงเวลาเล่นตามมุมได้ กุ๋งกิ๋งชวนน้อยหน่าเล่นเกมตกปลาสนุกถูกใจ ทั้งสองช่วยกันตกปลาทีละตัวจนมาถึงตัวสุดท้าย ตกเท่าไรก็ไม่สำเร็จ ทำไมปลาไม่ติดเบ็ด เด็กๆสงสัย ลวดเสียบกระดาษหายไปนี่นา เพราะอย่างนี้ไงล่ะ ถึงตกปลาไม่ได้ กุ๋งกิ๋งชวนน้อยหน่าตามหาของมาติดปลาแทนลวดที่หายไป ช่วยกันหาในห้องดีกว่า แล้วทดลองว่าแม่เหล็กดูดอะไร ที่มุมบ้านมีของเล่นตุ๊กตาพลาสติกและผ้าแม่เหล็กดูดไม่ได้ ที่มุมหนังสือน่าอ่านมีนิทานและชั้นหนังสือไม้ ลองเอาแม่เหล็กแตะดูซีไม้และกระดาษนี้แม่เหล็กดูดไม่ได้ ไปที่มุมดนตรีบ้าง โอ๊ะมีบางอย่างแม่เหล็กดูดได้ อ๋อ เราเข้าใจแล้วล่ะ แม่เหล็กจะดูดส่วนที่เป็นเหล็กไง ลองเอามาติดปลาดูสิ แต่เครื่องดนตรีใหญ่และหนักเกินไป ต้องหาของชิ้นเล็กๆที่เบ็ดแม่เหล็กดูดและยกไหว บังเอิญน้อยหน่าขยับมือเบ็ดแม่เหล็กที่ถือดูดกิ๊บทันใด กุ๋งกิ๋งบอก โอ๊ะนั่นไงล่ะ กิ๊บติดผมน้อยหน่า แม่เหล็กดูดได้ กุ๋งกิ๋งขอยืมกิ๊บน้อยหน่าเอาไปติดปลาแล้วลองเล่นใหม่ สำเร็จแล้วปลาติดเบ็ดขึ้นมากิ๊บของน้อยหน่าใช้แทนลวดได้ กุ๋งกิ๋งและน้อยหน่าช่วยกันนับปลาที่ตกมาได้ ได้ปลาคนละกี่ตัวนะ ใครได้มากกว่าน้อยกว่าเท่าไร เล่นเสร็จเก็บให้เรียบร้อย กุ๋งกิ๋งน้อยหน่ายิ้มแย้มสุขใจ สนุกจังเล่นเกมตกปลา เอคราวหน้าจะใช้แม่เหล็กเล่นอะไร
ตอนนี้กุ๋งกิ๋งได้เรียนรู้แล้วว่า แม่เหล็กดูดสิ่งของบางอย่างได้ และบางอย่างก็ดูดไม่ได้ค่ะ แค่ลองสังเกต ทดลอง และไม่ยอมแพ้ ก็ทำให้เราแก้ปัญหาได้สำเร็จ อย่าลืมว่า การเล่นและการทดลอง เป็นอีกหนึ่งวิธีสนุกๆที่ทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวรอบตัวเลยนะคะ กลับมาพบกับกุ๋งกิ๋งใหม่ในตอนหน้า กับรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง ทุกวันศุกร์แรกของเดือน และทุกวันที่ 15 ของเดือน ที่ช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์อย่าลืมมากดไลค์และกดติดตามเพจกุ๋งกิ๋งด้วยนะสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ